หมอวิสรุปว่าเพลิร์นเนี่ยมีภาวะ PTSD จริงๆ
ครับ จากที่อาจารย์บอกมานะครับผมอาการของเพลินเนี่ยเข้าข่าย PTSD อยู่หลายข้อเลย ข้อแรกเพลินมักจะหลีกเลี่ยง เหตุการณ์หรือสถานที่ที่มีเสียงดังพลุประกายไฟ หรือว่าเหตุการณ์ที่คล้ายๆกับวันนั้นครับ ข้อ 2 เวลาเพลินเจอเหตุการณ์นั้นๆนะครับผม เพลินจะมีภาพแวบเข้ามาในหัว พอแวบเข้ามาในหัวปุ๊บเพลินก็จะมีอาการกลัวแล้วก็กังวล ว่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นซ้ำไปอีก ส่วนข้อ 3 ฝันร้ายครับ ฝันถึงเหตุการณ์เดิมๆซ้ำไปซ้ำมาจนกระทบต่อชีวิตประจำวัน และสุดท้ายครับ เพลินจะมองโลกในแง่ลบมีความคิดในแง่ลบกินไม่ได้นอนไม่หลับบังคับตัวเองไม่ได้ ซึ่งเพลินเป็นมาเกินเดือนแล้วนะครับ สรุปได้ว่าเพลินเป็น PTSD ครับ เพลินต้องเข้ารับการรักษา
โอ้โห จำได้ไงเนี่ย นี่ถ้าเฮียเรียนจิตวิทยานะรับรอง
ผ่าน
ตก
เดี๋ยวก่อนแล้วถ้าอาการมาขนาดนี้แล้วอ่ะเพลินต้องรักษายังไง
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันต้อง record สิ เอาคอนเทนต์กันหน่อยนะ